เลขาธิการวุฒิสภา ร่วมพิธีเปิดโครงการอ่านวันละ สิบ นาทีกับหนังสือดี หนึ่งร้อย เล่ม เมื่อวันศุกร์ที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมคณะกรรมาธิการหมายเลข สามศูนย์หก ถึง สามศูนย์แปด ชั้น สาม อาคารรัฐสภา สอง นางนรรัตน์ พิมเสน เลขาธิการวุฒิสภา เป็นประธานในพิธีเปิดสัมมนาโครงการ อ่านวันละ สิบ นาทีกับหนังสือดี หนึ่งร้อย เล่ม โดยนางสาวจิตติเทวี ตติยรัตน์ รองเลขาธิการวุฒิสภา ในฐานะประธานกรรมการดำเนินกิจกรรมจัดสัมมนาโครงการเป็นผู้กล่าวรายงาน โดยมีผู้บริหารสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาเข้าร่วมในพิธี กิจกรรมในโครงการนี้เริ่มต้นด้วย นางนรรัตน์ พิมเสน มอบหนังสือให้แก่นักเรียนและครูของโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการ จากนั้นคุณวรพันธ์ โลกิตสถาพร ผู้ดำเนินรายการ ได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของโครงการ ซึ่งจัดขึ้นเพื่อเป็นการปลูกฝังค่านิยม และส่งเสริมให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน เนื่องจากการอ่านเป็นภูมิคุ้มกันพื้นฐานในการเตรียมความพร้อมให้แก่เด็ก และยังช่วยบ่มเพาะนิสัยรักการค้นคว้า แสวงหาความรู้ ซึ่งถือว่ามีความจำเป็นอย่างมากในโลกยุคข้อมูลข่าวสาร จากนั้นตัวแทนนักเรียนจากโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการ ได้ร่วมถ่ายทอดประสบการณ์จากการเข้าร่วมโครงการในรุ่นที่ผ่านมา และนำไปดำเนินกิจกรรมขยายผลที่โรงเรียน ต่อมาได้มีการบรรยายและเวิร์กช็อปหัวข้อ หนังสือสำคัญอย่างไร และ สิบ นาทีอ่านหนังสือดีให้สนุก โดยรองศาสตราจารย์กุลวราชูพงษ์ไพโรจน์ และอาจารย์สุเทพกิติสุนทร จากนั้นได้มีการเสวนาหัวข้อ อ่านสร้างชีวิตได้อย่างไร ดำเนินรายการโดยคุณสวงมนสิทธิสมาน ซึ่งได้มีตัวแทนจากกลุ่มต่างๆ ได้แก่ น้องอ่างเปา เด็กชายรุ่งฤทธิ์ พิพิธพัฒนากร ตัวแทนนักเรียน รองศาสตราจารย์กุลวราชูพงษ์ไพโรจน์ ตัวแทนครูบรรณรักษ์ เภสัชกรหญิงณัฐการ ประสบสายพรกุล ตัวแทนผู้ปกครองนักเรียน และดรอภิชาติดำดี อดีตสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดกระบี่ ผู้แทนจากวุฒิสภามาร่วมพูดคุย ทั้งนี้การสัมมนาดังกล่าว มีนักเรียนและครูของโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาจำนวน สิบเก้า โรงเรียน ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี ฉะเชิงเทรา พระนครศรีอยุธยา ราชบุรี ลพบุรี สระแก้ว และสุพรรณบุรี